ผม เอฟ ซี มาก ผม เอฟ ซี จุงกิมาก มีทีมงานถามอุ้ยยังกับเป็นแฟนคลับเลยเนาะเอาใช่ครับแฟนคลับ แล้วเราก็บอกว่าเราไม่ปิดก็เราอยากถ่ายรูปอยากถ่าย แล้วก็ยกมือถือมาเก็บ moment อะไรเงี้ย มี moment นึงอยากเล่า รู้สึกว่ามันเป็น moment ที่พิเศษดี คือผมเจอแล้วคนมันเยอะมากใช่ไหมฮะ แล้วก็เจอคริสตัลแล้วเดินสวนกันอ่ะ แล้วเขามองหน้าผม แล้วเขาพูดว่า ถ้าจะจำไม่ผิดมีชื่อชื่อหนึ่งแล้วทำหน้าแบบว่าเหมือนคนหน้าคล้ายอ่ะ แล้วเขาบอกพูดชื่อแล้วโอปป้าแล้วนี่บอก
เหรอเหรอ
อ๋อไม่ใช่ฮะ
อ๋อ
เออแล้วเขาบอกอ๋ออะไรเงี้ย
เออแสดงว่าเราก็มีความเกาลงเกาหลีไหม
แล้วตอนนั้นผมก็คิดอย่างนั้นเลย
ใช่นะ
ว่าอ๋อเราหน้าเหมือนเกาหลีเหมือนกันแบบคริสตัลอะไรทักแบบว่าเออโอป้าอะไรเงี้ยมันเป็น moment ที่แบบว่าเขาทักว่าโอป้า
ฮะ โอปป้า
เด้
เจ๊
เอ๋ด้วยนะ
<laughs> ตลกอะ <chuckles>
อ่าฮะ อ่ะไปเรื่องไปเรื่อง photobook บ้างฮะ อัปเดตนิดนึงฮะ มันยังไงฮะ จะได้เห็นเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างครับ
เล่มที่สาม
อุ้ยได้แล้วเหรอ ได้อย่างนะ
อะ ยาว <chuckles>
มีไหมจะมีไหม photobook
มี
มีครับตอนนี้เล่มเป็นเล่มที่
เล่มที่สามครับผม
สาม แล้ว
เออ
ใช่ครับ
เล่มนี้ก็สดใสปุ๊กปิ๊กน่ารักครับผม
เล่มนี้แบบก็มีมีปล่อยรูปออกไปหลาย
มีความสีสัน
หลายชุดแล้วเหมือนกัน ใช่ ทุกคนน่าจะได้เห็นความสดใส ความร่าเริงนะครับ แล้วก็มีแบบว่าเล่นน้ำด้วย
อ่า summer เหรอคะ
เรียกว่าเป็นเอ่อ
ซัมเมอร์
เข้าสงกรานต์พอดีเลยครับ มีฉีดน้ำ รูปตอนฉีดน้ำน่ารักมากเลย
เหมือนพีสงกรานต์ฮะแสงสวยแสงสวย
แล้วพี่นุนิวจะมีความขี้เล่นน่ารักหรือว่ามา way ไหนคะ spoil หน่อยได้ไหม
ก็ปกติเราก็จะทำหลาย หลายมูดเนาะ แต่อันเนี้ยจะแบบค่อนข้างสดใส แล้วก็มีแบบว่าอาจจะโรแมนติกนิดหน่อยด้วยครับ
ใช่นิดหน่อยพอครับผม
เออ
เล่มก่อนโรโรแมนติกมากแล้ว เล่มนี้ลดหน่อย
แต่เล่นน้ำต้องมีแบบเซ็กซี่นิดนึง
ถอดเสื้อฉ่ำไหมถอดเสื้อฉ่ำไหมแบบ
แบบ
ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าภาพที่ปล่อยมาไม่ค่อย spoil เท่าไหร่
เออ
เพราะเดี๋ยวไม่มีคนซื้อ ไม่มีคนอุดหนุนฮะ จริงๆมีภาพที่สวยมากครับ
อ่า
หลายหลายแบบมากครับผม
มีมีรูปลับไหมรูปแบบ secret ที่แบบเฮ้ยอยู่ในนี้เซอร์ไพรส์แน่นอนนะเนี่ยเรา spoil ไปนิดนึงสิ
หนูว่ามีไหมเฮียว่ามี
เอ่อ หนูว่ามี มีอยู่แล้ว
เออ
ชอบรูปหนึ่งชอบรูปหนึ่งไม่ใช่รูปหนึ่งนี่มีหลายรูปหลายซีน
อืม คิดว่าทุกคนถ้าได้ไปแล้วเปิดดูในนั้นน่าจะแบบว่า อุ๊ย
เออ
ใช่เก็บเป็นความทรงจำอะไร
โพะเหรอ
อุ๊ย แบบ อุ๊ย <chuckles>
อันนี้ feel ไหนหนู
ฟินปะ
อุ้ย
แบบ
อุ้ย
นิดหนึ่ง
ว่าแบบฟินเลยไหม
เอ
ครับ <chuckles>
อ
แสดงว่า
มันน่าร
นิดนึง
มันต้องมีช็อตที่เราแบบว่าแบบ
ัก
อยากจะเซอร์ไพรส์แฟนๆแบบมีคิดกันเองอะไรอย่างงี้ไหมแบบเออเฮียเรามาทำแบบนี้กันดีกว่า
มีบ้างมีบ้างครับมีบ้างฮะไม่ค่อยเสิร์ฟเท่าไหร่ช่วงนี้
แต่เอาไปเสิร์ฟใน photobook นี้
เออ
ในนั้นก็เสิร์ฟอยู่บ้างครับ
<laughs> มีบ้างมีบ้างครับผม
อ่ะเริ่มอะไรเมื่อไหร่ยังไงลองได้ไหมขายเมื่อ
ใช่
ขายนิดนึง
ไหร่ขายยังไงขายบัตร
ตอนนี้ก็ขายแล้วเรียบร้อยนะครับก็อยากอวยพรทุกคนเลยให้ได้ fansign นะ
ครับผม อืม
เห็นทุกคนบอกว่า โอ๊ย ขอให้อวยพรหน่อย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
เอาซื้อแล้วด้วยโอ
พอได้มา fansign ครับผมขอบคุณมากที่ทุกคนแบบ
้
อืม
อุดหนุนตั้งแต่เล่มแรกเล่มสองเล่มสามเลยนะครับผมก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็จะมีเล่มต่อๆไปเรื่อยๆก็รอติดตาม
เอออ่ะอีกหนึ่งเรื่องพี่ซีเพิ่งไปแฟชั่นวีค
ครับผมใช่ไป
เป็นไงบ้าง
สนุกฮะเราส่วนตัวเราชอบแฟชั่นอยู่แล้วเงี้ยแล้วเราได้มีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยชอบถ่ายรูปแล้วก็ไปเจอเจ้าของลูกชายของทาง Ralph Lauren ด้วยก็ดีใจฮะเดวิดลอเรนอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ไปทุกครั้งฮะ
กระทบไหล่
ใช่ผม เอฟ ซี มาก ผม เอฟ ซี จุงกีมากก็ตื่นเต้นฮะเขา friendly มากฮะ friendly ตอนแรกคิดว่าแบบว่าจะแบบกันไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปจริงๆผมอยากถ่ายเขามากบอกทีมไทยอะอยากถ่ายรูปกับเขามากเลยก็เจอจุงกีคริสตัลฮะ น่ารัก friendly มากครับผม
เขาบอกว่าเป็นเฟรมพระเจ้า เออเออ
ผมมันได้เป็นเพลงพระเจ้าจุงกีเลยครับผมเออ น่ารักน่ารัก
จังหวะนั้นเรากรี๊ดแม้ในใจเราเห็นหน้าเพื่อนแบบอุ้ยไอดอลเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีก็มีมีทีมงานถามอุ้ยยังกับเป็นแฟนคลับเลยเนาะเอาใช่ครับแฟนคลับแล้วเราก็บอกว่าเราไม่ปิดก็เราอยากถ่ายรูปอยากถ่ายแล้วก็ยกมือถือมาเก็บ moment อะไรเงี้ย
เออ
เออชอบ
นุนิวนุนิว cheer up
ได้บอกผมก็บอกเขาว่าเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมากเก่งมากเขาก็หัวเราะแฮ่น่ารักอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
พี่ต้องพูดภาษาเกาหลีเลย
ภาษาอังกฤษนะฮะนิดนึง <laughs> พูดภาษาเกาหลีไม่ได้
นุนิว cheer up พี่เขายังไงบ้างคะรอบนี้
อ๋อ ก็มีไปแอบส่องในทวิตครับ ในเอ่อ
แอบซอง
X X <chuckles> โอ๊ยติด
ให้กำลังใจในเอส
<chuckles> ใน X ครับ แล้วก็ให้กำลังใจด้วย ใช่ แอบส่องอยู่ว่ารูปเลิศมาก
เออ
ตั้งแต่ตอนอยู่สนามบินแล้วครับ
แล้วมีมีมี moment มี moment หนึ่งอยากเล่ารู้สึกว่ามันเป็น moment ที่ พิเศษดี
เออ
คือผมเจอแล้วคนมันเยอะมากใช่ไหมฮะแล้วก็เจอคริสตัล แล้วเดินสวนกันอ่ะแล้วเขามองหน้าผม แล้วเขาพูดว่า ถ้าจะจำไม่ผิดมีชื่อชื่อหนึ่งแล้วทำหน้าแบบว่าเหมือนคนหน้าคล้ายอ่ะแล้วเขาบอก พูดชื่อละโอป้า แล้วนี่บอก
เหรอ เหรอ
อ๋อไม่ใช่ฮะ
อ๋อ
เออแล้วเขาบอกอ๋อ อะไรเงี้ย
เออแสดงว่าเราก็มีความเกาลงเกาหลีไหม
แล้วตอนนั้นผมก็คิดอย่างนั้นเลย
ใช่นะ
ว่าอ๋อเราหน้าเหมือนเกาหลีเหมือนกันแบบคริสตัลอะไรทักแบบว่าเออโอป้าอะไรเงี้ย
เออ
มันเป็น moment ที่แบบว่าเขาทักว่าโอป้า เออก็เลยแบบเออแปลกดีพิเศษดี
การันเออการันตีจากคนเกาหลีเลย
ฮะ
อ่ะอยากแฟนๆลุ้นอยากให้มีแบบจะได้มีโอกาสได้เห็นไปงานคู่ไหมแฟชั่นแฟชั่นวีคู่อะไรอย่างนี้
โอ้อันนี้ต้องต้องอยู่ในโอกาสของผู้ใหญ่เนาะหนูเนาะฮะ
ก็รอรอรอลุ้นละกัน
เออ
ใช่ครับรอ
เนาะ
ครับผม
ดูครับ
อ่ะโอเคเรียบร้อย
โอเค เรียบร้อย แต่ว่าขอขอนุนิวเรียกโอป้าแทน
โอป้าเหรอ
อ๋อ
ไม่ปกติถ้าหนูเรียกมันเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่โอป้าปะมันต้อง
อายองไง
ฮยองเออ
อายองเอออายองอายอง่
ฮยองจะเป็นพี
อายอง
แต่ว่าโอป้าก็ได้ไม่เป็นไร
โอปป้าน่ารักกว่า
เออเนาะอ่ะนุนิวมาลองสามสองหนึ่งไป
โอ้ โอปป้า
เด้
เจ๊ <laughs> ตลกอะ <chuckles>
เขาหน้าโอเขาหน้าโอป้าหน้าเกาหลีกว่าผมอีกเออ
<chuckles>
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ Nine Entertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ